ปูม้าเป็นทรัพยากรสัตว์น้ำที่มีคุณค่าและความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย เนื่องจากปูเป็นอาหารทะเลซึ่งเป็นที่นิยมของผู้บริโภคเป็นอย่างมาก แต่ปัจจุบันปูม้าในธรรมชาติมีจำนวนลดลง เสี่ยงต่อการถูกคุกคามมากขึ้น ปูม้าขนาดเล็กถูกนำไปขายในตลาดจำนวนมาก ซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดี เพราะหากไม่มีปูวัยเจริญเติบโตมาแทนที่ปูตัวเต็มวัย จะส่งผลกระทบเป็นอย่างร้ายแรงต่ออัตราการเจริญเติบโตของประชากรปูในอนาคต ประเด็นปัญหา ความเสื่อมโทรมของทรัพยากรปูม้าในน่านน้ำไทย ทรัพยากรปูม้ามีแนวโน้มลดลงจากเดิม ชาวประมงจับปูม้าได้ปริมาณน้อยลง ชาวประมงจับปูม้าได้ขนาดเล็กลง สาเหตุมาจาก การลงแรงประมงที่มากเกินระดับที่ให้ผลผลิตสูงสุด ทรัพยากรปูม้ามีขนาดเล็กกว่าแรกสืบพันธุ์ การจับปูม้าไข่นอกกระดอง การทำประมงปูม้าใกล้ฝั่งในแหล่งเลี้ยงตัวของลูกปูม้า มาตรการและการบังคับใช้กฎหมายกับการทำการประมงปูม้ามีประสิทธิภาพไม่เพียงพอ การทำประมงปูม้าที่ผิดกฎหมาย การติดตามและการควบคุมการทำประมงไม่ค่อยต่อเนื่อง ขาดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรปูม้า มาตรการและการบังคับใช้กฎหมายกับการทำการประมงปูม้ามีประสิทธิภาพไม่เพียงพอ การทำประมงปูม้าที่ผิดกฎหมาย การติดสาเหตุมาจากชาวประมงขาดความรู้เรื่องกฎหมาย ขาดเครือข่ายเฝ้าระวังร่วมกับภาครัฐ มีการรับซื้อปูม้าที่มีขนาดเล็ก การรับซื้อปูม้าไข่นอกกระดอง ข้อจำกัดเกี่ยวกับข้อบังคับในการใช้กฎหมายในกลุ่มเรือขนาดเล็ก ความเสื่อมโทรมของแหล่งที่อยู่อาศัยของลูกปูม้า สาเหตุมาจากสภาพแวดล้อมและระบบนิเวศทางทะเลบริเวณที่อยู่อาศัยของลูกปูม้ามีความเสื่อมโทรมลง เช่น สันดอนทราย หญ้าทะเล มลพิษที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
วิเคราะห์ปัจจัยทางชีววิทยาของปูม้า หนึ่ง ปูม้ามีการแพร่กระจายทั่วไปในพื้นที่เขตร้อนบริเวณแนวชายฝั่ง สอง พฤติกรรมการหาอาหารของปูม้ามักเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน ม้ากินอาหารได้หลากหลายชนิด องค์ประกอบอาหารส่วนใหญ่ ได้แก่ กลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่ม้าสามารถเลี้ยงได้ในบ่อดิน มีศัตรูน้อยกว่ากุ้ง และไม่ทำลายก้นบ่อ วิเคราะห์การลงแรงการทำประมง แหล่งการทำประมง แหล่งการทำประมงส่วนใหญ่ครอบคลุมตั้งแต่อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ลงมาหน้าจังหวัดนครศรีธรรมราช และลงไปถึงอำเภอระโนด จังหวัดสงขลา ปริมาณการจับ หากพิจารณาจากกราฟ พบว่าปริมาณการจับสูงสุดในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จับได้ หกสิบเก้าจุดสามสี่ ตัน คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดห้าหนึ่ง ของปริมาณปูม้าที่จับได้ทั้งหมด รองลงมาคือเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จับได้ หกสิบสี่จุดเก้าสาม ตัน คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดสามสาม และเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จับได้ สามสิบสามจุดเจ็ดแปด ตัน คิดเป็นร้อยละ เก้าจุดศูนย์หนึ่ง ตามลำดับ
การลงแรงประมง การประมงอวนจมปูมีการลงแรงประมงนับจากวันที่เริ่มวางอวน และสิ้นสุดการกู้อวนเฉลี่ย สี่จุดศูนย์เจ็ด วันต่อเที่ยว โดยใช้ความยาวอวนไม่เกิน สามหมื่น เมตร และการลงแรงประมงสูงสุดในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สิบเอ็ด วันต่อเที่ยว และต่ำสุดในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หนึ่งเที่ยวต่อวัน เนื่องจากเป็นช่วงมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ วิเคราะห์ระดับ Sustainable Yield และ Maximum Sustainable Yield เอ็ม เอส วาย จากการประเมินสภาวะทรัพยากรปูม้าในน่านน้ำไทย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าในอ่าวไทยปูม้ามีผลผลิตสูงสุดที่ยั่งยืนเท่ากับ สองหมื่นเก้าร้อยแปดสิบเก้า สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ สามหมื่นเก้าร้อยยี่สิบแปด สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบห้า และ สามหมื่นสามร้อยยี่สิบสาม ตันตามลำดับ การลงแรงประมงใน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เกินระดับที่ให้ผลผลิตสูงสุดที่ยั่งยืนเล็กน้อย ส่วนการลงแรงประมงใน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่เกินระดับที่ให้ผลผลิตสูงสุดที่ยั่งยืน สำหรับฝั่งทะเลอันดามันผลผลิตสูงสุดที่ยั่งยืนอยู่ในช่วง สามพันแปดร้อยแปดสิบ ถึง เก้าพันห้าร้อยหนึ่ง ตัน การลงแรงประมงยังต่ำกว่าการลงแรงณจุดที่ให้ผลผลิตที่สูงสุด วิเคราะห์ระดับ Maximum Economic Yield เอ็ม อี วาย พิจารณา ที อาร์ และ ที ซี จากรูปแบบราคาผันแปรของปู การประมงปูว่าปูม้าให้ผลผลิตทางเศรษฐกิจสูงสุด เอ็ม อี วาย ต้องใช้ความพยายามถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลำ เทียบกับผลผลิตสูงยั่งยืนสูงสุด เอ็ม เอส วาย จำนวน สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ สมดุลการเข้าถึงแบบเปิดจำนวน สามหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ลำ และจำนวน สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ลำ เอ็ม อี วาย ที่จับได้คือ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบสาม ตัน เทียบกับ เอ็ม เอส วาย ที่ สามหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัน เข้าถึงได้แบบเปิด สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบสาม ตัน และตามจริง พศสองพันห้าร้อยสิบห้า อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ตัน
รูปแบบการจัดการทรัพยากรปูม้าในอดีต ในอดีตมีการใช้ปูม้าเกินกำลังการผลิตของทะเล และมีการจับปูม้าก่อนถึงวัยเจริญพันธุ์ ส่งผลให้ปูม้ามีจำนวนลดลง เมื่อมีจำนวนลดลงแล้ว จึงมีการแก้ปัญหาคือ การทำธนาคารปูม้าขึ้นมา เพื่อทดแทนสิ่งที่ขาด สาเหตุของความล้มเหลวการจัดการทรัพยากรปูม้าในอดีต ผลการวิจัยพบว่าการดำเนินการของธนาคารปูม้ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เนื่องมาจากชาวบ้านในชุมชนยังขาดจิตสำนึกสาธารณะ และแรงผลักดันจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเข้ามาสนับสนุนในด้านต่างๆ ทำให้ชาวบ้านในชุมชนไม่มีแรงจูงใจในการเข้าร่วมดำเนินการกิจกรรมปูม้า จัดการทรัพยากรปูม้าในปัจจุบัน ชาวประมงส่วนใหญ่มีความรู้เกี่ยวกับทรัพยากรปูม้าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และเห็นด้วยกับการที่ต้องมีการจัดการทรัพยากรปูม้าโดยใช้มาตรการต่างๆ เพื่อให้ทรัพยากรยังคงอยู่ โดยมาตรการที่ชาวประมงยอมรับมากที่สุดคือ การจัดตั้งกลุ่มชาวประมงเพื่อดูแลทรัพยากรปูม้า การให้ชุมชนชาวประมงเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการ การปฏิบัติรองลงมาคือ การกำหนดพื้นที่เพื่อเป็นแหล่งอนุบาลของลูกปูม้า และเพื่อการอนุรักษ์พ่อแม่พันธุ์
นโยบายหรือกฎข้อบังคับที่มีผลกระทบต่ออนาคตของสัตว์น้ำ การทำการประมงทะเลของไทยมีการบริหารจัดการโดยการควบคุมการลงแรงประมง มาตรการทางวิชาการและการป้องกันการอนุรักษ์ระบบนิเวศ สำหรับการควบคุมการลงแรงประมงประกอบด้วย การจำกัดจำนวนเรือที่ใช้ในเครื่องมือทำการประมงที่มีประสิทธิภาพสูง โดยการจัดสรรใบอนุญาตให้เรือต่างๆในระดับปริมาณการลงแรงประมงที่อนุญาตทั้งหมด มาตรการส่วนใหญ่ของการจัดการทางวิชาการที่อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติการประมงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้ดำเนินการต่อในพระราชกำหนดการประมงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรการทางวิชาการรวมถึงการคุ้มครองปริมาณประชากรสัตว์น้ำที่มีการวางไข่และเลี้ยงตัวในวัยอ่อนโดยใช้ฤดูกาลและพื้นที่การแบ่งเขตการทำการประมงระหว่างการทำการประมงพื้นบ้านและประมงพาณิชย์ การกำหนดขนาดตาอวนสำหรับอวนล้อมจับ อวนล้อมจับปลากระตัก อวนลาก อวนครอบ อวนช้อน ยกปลากระตัก และลอบปูพับได้ นโยบายหรือกฎข้อบังคับที่มีผลกระทบต่อปริมาณกำลังลงแรงประมง มาตรการที่เกี่ยวข้องกับการทำการประมงปูม้า มาตรการในการบริหารจัดการการทำประมงปูม้า ซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจหน้าที่ตามพระราชกำหนดการประมง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการทำการประมงปูม้า ทั้งในระดับประเทศที่ครอบคลุมพื้นที่ทะเลโดยรวม และในระดับเฉพาะพื้นที่หรือระดับจังหวัดดังนี้ หนึ่ง ห้ามบุคคลใดใช้เครื่องมือลอบปูที่มีขนาดช่องตาท้องลอบต่ำกว่า สองจุดห้า นิ้ว ทำการประมงในพื้นที่จับสัตว์น้ำบริเวณทะเล สอง เครื่องมือลอบพับได้เช่นไอโง่ที่มีช่องทางเข้าของสัตว์น้ำสลับซ้ายขวาอยู่ทางด้านหน้า ใช้สำหรับดักสัตว์น้ำ สาม เครื่องมืออวนลากที่มีช่องตาอวนก้นถุงเล็กกว่าขนาดที่อธิบดีประกาศกำหนด สี่ อวนปูที่มีความยาวเกิน สามพัน เมตรต่อเรือหนึ่งประมง ห้า ลอบปูที่มีขนาดตาอวนโดยรอบเล็กกว่า สองจุดห้า นิ้ว หรือใช้ทำการประมงมากกว่า สามร้อย ลูกต่อเรือประมงหนึ่งลำ นโยบายหรือกฎข้อบังคับที่มีผลกระทบต่อปริมาณกำลังลงแรงประมง มาตรการที่เกี่ยวข้องกับการทำการประมงปูม้า มาตรการในการบริหารจัดการการทำประมงปูม้า ซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจหน้าที่ตามพระราชกำหนดการประมง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
โครงการธนาคารปูม้า เป็นการใช้ประโยชน์และบริหารการจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอย่างยั่งยืน เพื่อให้ทรัพยากรปูม้าฟื้นฟูกลับสู่ความสมบูรณ์ รวมถึงปรับปรุงแนวทางการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลให้มีประสิทธิภาพครอบคลุมทุกมิติด้านการพัฒนา เพื่อสร้างความยั่งยืนของท้องปูม้ามีความสำคัญทางเศรษฐกิจในประเทศไทย ซึ่งปูม้าจะมาจากการทำการประมง โดยโดยทั่วไปปูม้าจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงเนื่องจากปริมาณการจับปูม้าในปัจจุบันลดน้อยลงจากอดีต มีการแก้ไขและเพิ่มมาตรการข้อกำหนดต่างๆ เพื่อให้ทรัพยากรปูม้าได้ฟื้นฟู โดยการกำหนดมาตรการ เช่น การกำหนดชนิดเครื่องมือในการทำการประมง การกำหนดช่วงเวลาในการจับปูม้า หลีกเลี่ยงการจับปูม้าในช่วงฤดูวางไข่ค่ะ การทำการ